สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เด้อ เราจะทำการก้อยปลาเพื่อนๆจ๋าสับกันเด้อ แล่ ได้แค่นี้เพื่อน ปลา เราจะ ไปหาไข่มดแดงเพื่อน นี่ เราเจอไข่มดแดงเราจะเอามดแดงใส่ตรงนี้เพื่อนๆจ๋า ขันใส่กันเลย โอเคไหมอือหือ แต่ว่ามือเดียวเด้อเพื่อนๆมือเดียวทำยังไงเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ โอ้โหเพื่อนๆดูสิ มดแดงเต็มเลยอือหือ ว้าย มดแดงกัดมดแดงกัดมดแดงกัดว้าย มดแดงกัดเต็มมือเลย โอ้ยเพื่อนๆจ๋าว้ายไปอุ้ยผีเสียบแห้งเนาะ มดแดงต้นนี้โอ้นี่ไง สองรังที่เราเอาตะกี้นี้ชอบแล้วก็รังนี้ ขอบคุณนะคะใช่ ขอบคุณนะคะมดแดงจ๋าทำรังใหม่นะจ๊ะ <laughs> ไปแล้วจ้า โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าหลังจากที่เราคั้นสมุดแดงเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆแล้วก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ทุกอย่างพร้อมรับประทานจ้าเอาไปเทใส่จานได้จ้า ชอบ อืม น่ากินมากๆสอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนๆจ๋าเมนูวันนี้เด้อก้อยปลา ก้อยปลาอะไรลืมชื่อมันแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆจ๋าขอแก้ตัวใหม่เด้อคลิปก่อนหน้านี้คลิปกินปลาทอด กับ ตำถั่วเพื่อนๆจ๋าพอดีว่าเพลงมันเข้าโดนลิขสิทธิ์ก็เลยเอาไปตัดเป็นคลิปสั้นเพื่อนจ๋าโอเคไหม โอเค แล้วก็เปลี่ยนเป็น ก้อยปลาเพื่อนจ๋ามาเด้อก้อยก้อยปลาอย่าง ก้อยปลาจำชื่อไม่ได้เพื่อนๆจ๋าแต่ข้าวเหนียวเด้อ ข้าวเหนียวนิดนึง ข้าวหน่อยนึงข้าวนิดหน่อย เดี๋ยวเปลี่ยนท่านั่งก่อนสามา มาจ้ามาจ้า มาจ้ามาจ้า เสือรุด มาเพื่อนจ๋ามาจ้า แซ่บๆนำกันเพื่อนจ๋าผักแก้มเราก็มีเด้อ บักถุ <laughs> มะเขือ ไปเก็บมาจากสวนอีแม่เด้อไร่กาหลงแล้วก็ผักกาดหินคล้ายๆวาซาบิเพื่อนจ๋ามะเขือแข้งบ้านแม่ป้าโอเคมะสมอตลาด โอเคมาใส่กันเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าทำเองแล้วนี่เด้อคำแรกกินกับข้าวเหนียววันนี้กินกับข้าวเหนียววันนี้มา อือหือ ปลา อือหือ อือ แซ่บคัก อืม อือหือ โอ้โหฝีมือมาก เดี๋ยวเขาบอกว่า บีบมะนาวเสร็จแล้วเพื่อนจ๋าเค้นอันนี้มันออก เค้น เอาน้ำมันออกให้มันน้ำเหลือน้ำขาวๆเสร็จแล้วก็ไปเค้นกับ มดแดงอืม อืม อืม แบบ โอเค เข้ากัน อืม ถึงข้างนั่ง ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามเพื่อนจ้ะเดี๋ยวคลิปนี้จะลงตอนทุ่มหนึ่งเด้อเพื่อน ผิดสูตรมากเลย ตำตำถั่วกับปลาทอดอุ้ย อย่างแซ่บ เจอเพลงเข้าไปโดนลิขสิทธิ์ เรียบร้อย มะเขือ อ่อนๆมะเขือยี่แม่ จะเข้าหน้าร้อนแล้วเพื่อนๆจ๋า แมลงหวีแมลงวันมาเลยจ้า คำยังไง อากาศนี่แม่ โอ้เมนูวันนี้ แซ่บ นี่ ปลอดสารพิษ ผักอีแม่ ไม่ฉีดยา อืม ผักกาดหิน อืม โห ขึ้นจมูกแต่ว่ามันแซ่บ ไป อืม อืม โอ้วันนี้ กินข้าวแซ่บ แซ่บมาก หม้อ ทำไมฝีมืออย่างเงี้ย ฝีมือมากจ้ะเพื่อนจ๋าทำอะไรก็อร่อยเด้อ อืม พลาเด็กผู้ใดเนาะเสด็จเป็นเมียเนาะ อืม แตงกวา อะไรอะหม้อ หม้อหม้อ เอ๊ะหูหาเรื่องอีกแล้วนะ โอ้หมอ ไหนอ่ะ ไอ้โม่มันหูหาเรื่องอ่ะลีโอ เงียบเงียบเบิ้ง ตีปากแล้ว เบิ้ง เฮ้ยแม่หวานมาก โอ้หมอเนี่ย ได้ยินเสียงเด็ก แบบแบบหมูมันได้ยินเสียงเด็กหน่อย เย็นนี้ไม่กินข้าวแล้ว อืม อืม ว้ายแมลงหวี่ อืม อืมก่อน ไอ้โมไม่ได้ยินเสียงเด็กห่วยแมลงหวี่ก็ตอมดีใช่ปะ แมลงหวี่ตอมตา อืม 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 ไป อืม โอ้เพื่อน สุดจริง อืม อืม จ้ำจ้ำจ้ำ แซ่บมากทั้งลูกไหล อืม อืม เพื่อนจ๋าอิ่มแล้ว แซ่บมาก เดี๋ยวไว้ต่อก๊อกสองตอนตอนทุ่มหนึ่งเพื่อนจ๋าตอนนี้ตอนบ่ายสามเลยตอนนี้ตอนนี้ตอนบ่ายสามเวลาบ่ายสามเพื่อนจ๋าเดี๋ยวจะกินต่อตอนหนึ่งทุ่มเก็บไว้ก่อนโอเคต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนจ๋าถ้ากินไม่สุภาพกินมุมมามต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะแล้วก็ทานเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ